ชาวบางนา sizzler กลับมาแล้ว วันนี้ sizzler มาเปิดแล้วครับที่เซ็นทรัลบางนานะ หลังจากที่ปิด renovate นะ เครื่องดื่มหนึ่งฟรีหนึ่งรับฟรี truffle fries นะเพื่อนๆนะ วันนี้โยก็มาที่ sizzler เซ็นทรัลบางนานะครับ เพียงแสดง คิว อาร์ code ที่เราเป็นสมาชิกนะ ก็รับไปเลยนะทัฟเฟิลจะบอกว่าเขามีโยเกิร์ต
จะบอก
soft serve แล้วเพื่อนๆเยี่ยมไปเลย ระหว่างรอ truffle fries นะ เราก็มาจัดซุปเห็ดในตำนานเพื่อนๆครับ ซุปเห็ดใส่ชีสเยี่ยมไปเลยรอแป๊บเดียว truffle fries มาเสิร์ฟแล้ว ก็คือเป็น fries ที่เป็นซอสเห็ดทัฟเฟิลนะกลิ่นทัฟเฟิลนี่แบบแรงจริงๆนะถูกใจโยมากเลยเพื่อนๆนี่ให้ดูเลยนะ เอาเฟรนช์ฟรายร้อนๆมาจิ้มซอสเห็ดทัฟเฟิลโอ้โหเยี่ยมไปเลยครับ รอแป๊บเดียวนะ main course มาเสิร์ฟแล้วเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่จะมา sizzler ที่เซ็นทรัลบางนานะ อยู่ชั้น ห้า นะเพื่อนๆนะ ก็ขึ้นมาได้เลยครับ ตอนนี้เขา renovate เรียบร้อยแล้วนะ ปรับร้านใหม่นะ มีเมนูเพิ่มขึ้นและโปรโมชั่นจุกใจมากครับเพื่อนๆครับ
Very good.